มานูเอล ฟาเฟียง ประธานกลุ่มมิชลินประจำภาคพื้นเอเชียแปซิฟิก กล่าวเปิดงาน Michelin Beyond Performance กิจกรรมสื่อมวลชนสัมพันธ์ระดับภูมิภาค เผยนวัตกรรมล้ำสมัยความร่วมมือเชิงกลยุทธ์ และวิสัยทัศน์สู่อนาคตที่ยั่งยืน โดยมีสื่อมวลชนจากหลากหลายประเทศพันธมิตรทางธุรกิจ และผู้บริหารของมิชลินเข้าร่วมงาน เพื่อเจาะลึกแนวทางของบริษัทในการนิยามคำว่าสมรรถนะในมิติใหม่ ผู้เข้าร่วมงานยังได้เข้าชมเบื้องหลังการทำงานจริงณ2สายการผลิตหลักของมิชลินภายใต้โรงงานหนองแค ได้แก่ยางล้ออากาศยาน และยางล้อรถบรรทุกและรถขนส่งผู้โดยสาร เปิดโอกาสให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมิชลินที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในสายการผลิต ประสบการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงการขับเคลื่อนผลิตภัณฑ์ของมิชลินซึ่งเปี่ยมไปด้วยสมรรถนะและเป้าหมาย ประธานกลุ่มมิชลินประจำภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกยังได้เล่าถึงเส้นทางของมิชลินจากผู้บุกเบิก ซึ่งความมุ่งมั่นไม่ได้หยุดแค่เรื่องสมรรถนะ แต่กำลังสร้างอนาคตที่ทุกผลิตภัณฑ์ทุกโซลูชันและทุกประสบการณ์ที่ส่งมอบ จะช่วยสร้างหนทางที่ดีกว่าสำหรับผู้คน ผลกำไรและผืนโลก ซึ่งงานสื่อมวลชนสัมพันธ์ในครั้งนี้ คือเวทีที่แสดงให้เห็นว่ากำลังทำให้อนาคตนี้เป็นจริงได้